โอ้เรือมันยาว
ร้านค้าไปบอกเขาอ่ะ
มันมันเป็นไงบ้างพี่ มันเป็นไงบ้างครับ เขา มีอาการ
มันอะอาการเหรอมันก็ติดยาหนักออกมามันก็เอายาแล้วก็นั่นมันพ่อแม่บังคับพ่อแม่ไม่ให้มันก็โดนเนี่ย
อืม เขาออกมาได้กี่วันแล้วครับ
ออกมาได้วันเดียว
วันเดียวเท่านั้นเองอะอาละวาดแล้ว
จ้ะ ไปหายามาเสพอาละวาดแล้ว พ่อแม่ไม่ เอามันมาโอ้โหออกมาก็หัวใจจะหยุดเต้นกันแล้ว
ร้องไห้ เมา
ฮะ
แล้วแม่เก็บอะไรที่ไหนบ้าง
ไม่ไม่ไม่ของ
ทีนี้เขาก็เงียบแล้วก็แล้วแต่แม่ต่อ
แล้วนาดาว่าไง
แต่ถ้าเขายังโวยวายนะคุณแม่ ก็แล้วแต่คุณแม่ก็แล้วกัน
ก็เอาไปสงบ
ไปหาซักเสื้อผ้าไปงานละ
ก็เอาไปสงบอ่ะถ้านั้นก็จะ โวยวายต่ออีกมั้ง
จะโวยวายเนี่ยจะไปทางไหน เบิ่งที่นอนหลับคือฝากูมีแต่นอนคือค่ะจะจะไปกันนั่งงอกแงก
ก็บอกก็เด้เมื่อกี้ก็บอกว่าอย่าเอ็ดอย่าเอ็ด บ้านคนอื่นเขาก็อยู่กันเงียบๆก็บอกว่าอยู่เงียบ
ก็ไม่ได้สั่งว่าเดือดร้อยไผนี่ นี่มันด่ามาว่ากันแล้วแค่นั้นแหละ
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรเราคุยกับพี่ก่อน ชื่ออะไรเรา
ครับ
เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่เป็นตำรวจตรวจปัสสาวะหน่อยนะ ถ้าไม่ไม่ม่วงเดี๋ยวพี่ปล่อยกลับ
จะทำยังไงก็ทำเถอะผมไม่อยากยุ่งอะไรชีวิตนี้ไม่มีแล้ว
นะ นะเชิญตัวไปโรงพักก่อนนะ ไปตรวจปัสสาวะดู
ไปเฮ็ดยังก็เฮ็ดไปเถอะ
นะไปตรวจเบื้องต้นเฉยๆถ้าไม่มีเราก็ปล่อยกลับเลย
อยากโทรจับเจ๊เจ๊ไปยังไงไป
นะไปไปไปโรงพักก่อนงั้นไปตรวจปัสสาวะก่อนเบื้องต้น นะถ้าไม่มีเราก็ปล่อยกลับไม่เป็นไร ตรวจดูเฉยๆว่ามีไหมนะ
เฮ็ดยังไงไปพ่อแม่บ่ได้ช่วยเหลือบ่ได้ส่งไปงานก็บ่ได้
ไปไปตรวจดูเฉยๆไปไปดู
ต้องเอาผมไปหรอกผมผู้หญิง
ไม่ดูยากลับแล้วไป
ไปลูกไปผม
ไปลูกผู้ชายไปตรวจดูเฉย
เดี๋ยวพี่ไปด้วย
เออไปให้ให้พี่ออกไปไปด้วยทีมงาน
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมามาส่ง
เออ
ไปนะ
ค้นตัวเลย
เอาใส่กระเป๋าไปสตางค์ เอาสตางค์ใส่กระเป๋าไป
ไปไปแป๊บเดียวไปตรวจดู
ยุงดูดชิบหาย
ไงครับ
คุ้มข้างค่ะเขาเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้เขามี ติดคุกเรื่องอะไร
เขาไปอยู่หกเดือนแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เพิ่งกลับมา
เดี๋ยวนะครับ คุณแม่ครับมีบัตรประชาชนไหมของคุณแม่
มีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนนิดนึงครับ
คุ้มข้าง
คลุ้มคลั่งนะครับ แล้วว่าเขาทำลายข้าวของอะไรไหมครับ
ยังยังวันนี้ยังไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อปกติเขาจะทำใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่ไปเที่ยวก่อนเขาทำ อยู่กันไม่ได้เขาอาละวาดเขาไล่ตีไล่
เขาเขาเขาติดมากี่เดือนแล้ว ติด
หกเดือนค่ะ
หกเดือนแล้วออกมาเพิ่งออกมา
ออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
ครับ
มา
อาการ อาละวาดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
นี่เพิ่งเพิ่งจะประมาณหกโมงค่ะวันนี้
ปกติก็จะแทบทุกวัน
ตอนตอนที่ติดคุกครั้งแรกหกเดือนนี่เขาเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ
เรื่องยา
เรื่องยาค่ะ
อ๋อ
คดียานี่แหละแล้วก็ โวยวาย ไล่ตีพ่อตีแม่อยู่ไม่ได้ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาช่วย
อืม ครับ